บาปหนักมาก ใครไม่รู้รีบฟังซะ เวลาตักบาตร ไม่ควรใส่ของห้าสิ่งนี้เด็ดขาด มีอะไรกันบ้าง วันนี้จะขอเสนอเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ เกี่ยวกับอาหารและสิ่งของที่ห้ามนำมาใส่บาตรเด็ดขาด และห้ามนำถวายให้พระภิกษุฉัน ตามพุทธบัญญัติข้อห้ามของพระพุทธองค์ ซึ่งหลายๆคนค่ะ อาจจะยังไม่รู้ และก็ยังคงเข้าใจผิดกันอยู่มากมาย ตามหลักพระธรรมวินัยจริงๆแล้ว ค่อนข้างละเอียดอ่อน และมีข้อห้ามอยู่มากมาย เนื่องจากพระวินัย พระสงฆ์ไม่สามารถอ่านเองได้ และในบทความนี้ ทางแอดมินก็มีคำอธิบายเพิ่มเติม มาฝากให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ได้ฟังประดับความรู้กันอีกด้วยค่ะ ความหมายของคำว่าการทำบุญใส่บาตร หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าการตักบาตรนั้น จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเรียกว่าใส่บาตรก็ได้ค่ะ ท่านผู้ฟังไม่ถือว่าเราเรียกผิดแปลกแต่อย่างใด แต่ทว่าในหลายๆท้องที่นั้น ก็ยังคงมีผู้คนอีกจำนวนมาก ที่ยังมีความกังขากันอยู่ว่า ตกลงแล้วจะต้องเรียกกันว่า ตักบาตรหรือใส่บาตรกันแน่ และคำตอบที่แอดมินได้มาจากการสืบค้นนั้น ก็ว่ากันว่าคำว่าตักบาตรนั้นมาจากกิริยาอาการ ที่ใช้ทัพพีตักข้าวใส่บาตรพระ ซึ่งก็คือประเพณีอย่างหนึ่ง ที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยพระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหาร หรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลายามเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆเช่น ข้าว อาหารแห้ง มาถวายพระนั่นเองค่ะ และสำหรับชาวพุทธก็ล้วนเชื่อกันว่า ประเพณีนี้เป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศล ให้กับญาติผู้ล่วงลับไป โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้น จะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วยเช่นกัน แต่เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่ามีสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่ควรนำไปใส่บาตรเด็ดขาดค่ะ ก็ลองมาฟังกันเลยว่า มีอะไรกันบ้าง ข้าวสารอาหารแห้งเนื้อสด ไม่ควรใส่บาตร เนื่องด้วยพระวินัย พระสงฆ์ไม่สามารถทำอาหารเองได้ และของที่ญาติโยมนำมาใส่บาตร พระท่านไม่สามารถเก็บไว้ข้ามวัน ถ้าจะถวายจึงควรเป็นของที่ฉันได้ทันที และพระฉันของดิบค่ะ แซลมอนซาซิมิ ไข่ต้มยางมะตูม ไข่ออนเซน พระก็ฉันไม่ได้นะคะ ถ้าอยากถวายควรถวายให้กับวัด เพื่อเก็บเข้าโรงทาน และอย่างที่สองกรณีเงินใส่บาตรไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ผิดพระธรรมวินัย พระรับเงินนั้นอาบัติทุกกรณีค่ะ สำหรับชาวพุทธที่อยากถวายปัจจัย ให้นำไปถวายกับวัดโดยตรง หรือหยอดตู้ดีกว่า ข้อนี้เห็นญาติโยมชอบใส่กันจัง และกรณีที่สามเนื้อต้องห้ามสิบชนิด ที่พระพุทธเจ้าห้ามภิกษุฉัน บ้านเราไม่นิยมบริโภคกันอยู่แล้วค่ะ อย่านึกว่าอุตรินำไปใส่บาตรหรือถวายพระอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ หากว่าใครนำเนื้อเหล่านี้ไปปรุงอาหารแล้วก็ แถมถวายให้พระฉันอีก ถือว่าเป็นบาปหนักเลยเชียวนะจ๊ะ และสำหรับหัวข้อนี้ ทางแอดมินก็จะขอหยิบยกเรื่องราว ความเป็นมาเกี่ยวกับพุทธบัญญัติของพระพุทธองค์ที่ทรงห้ามภิกษุฉันเนื้อสิบชนิด มาบรรยายมอบเป็นวิทยาทาน อันเป็นประโยชน์ด้านความรู้ แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่าน โดยทั่วกัน ซึ่งก็มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ห้า พระวินัยปิฎกเล่มที่ห้ามหาวรรคภาคสอง ได้กล่าวถึงเรื่องเนื้อสิบชนิด ที่พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธบัญญัติ ห้ามภิกษุฉัน ซึ่งมีความโดยย่อดังนี้ ในการนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณอิสิปตนะมฤคทายวัน เมืองพาราณสี สมัยนั้นอุบาสกสุปปิยะ และอุบาสิกาสุปปิยา เป็นผู้เลื่อมใส บำรุงพระสงฆ์อยู่ในพระนครพาราณสี วันหนึ่งอุบาสิกาสุปปิยา ไปยังอารามวิหารทุกแห่ง แล้วก็เรียนถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุรูปใดอาพาธ และอยากให้นำอาหารมาถวาย ภิกษุรูปหนึ่งดื่มยาทาย และได้บอกอุบาสิกาสุปิยาว่า ต้องการน้ำเนื้อต้ม อุบาสิกาสุปิยารับคำ ว่าจะนำมาถวายเป็นพิเศษ เมื่อกลับเรือน จึงสั่งชายคนรับใช้ ให้ไปหาซื้อเนื้อสัตว์ แต่เขาหาซื้อทั่วเมืองก็ไม่มี จึงได้กลับไปบอกอุบาสิกาสุปิยาว่า ไม่มีเนื้อสัตว์ขาย เพราะวันนี้ห้ามฆ่าสัตว์ อุบาสิกาสุปิยาจึงวิตกว่า ภิกษุอาพาธรูปนั้น เมื่อไม่ได้ฉันน้ำเนื้อต้ม อาจจะอาพาธมากขึ้น หรือถึงกับมรณภาพ การที่เรารับคำแล้วไม่จัดหาไปถวายนั้นเป็นการไม่สมควร เมื่อคิดดังนี้ จึงได้หยิบมีด หั่นเนื้อเฉือน เนื้อขาส่งให้หญิงคนรับใช้ สั่งให้ต้มเนื้อนี้ แล้วนำไปถวายภิกษุรูปที่อาพาธ และถ้าผู้ใดถามถึง ก็ให้บอกว่าเธอป่วย แล้วเอาผ้าห่มพันขาไป เข้าห้องนอนบนเตียง เมื่ออุบาสกสุปิยะกลับถึงเรือน อุบาสิกาสุปิยาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทราบ อุบาสกสุปิยะร่าเริงดีใจ ว่าสุปิยามีศรัทธาเลื่อมใส ถึงแก่สละเนื้อของตนเอง แล้วสิ่งอื่นใด ทำไมนางจักให้ไม่ได้เล่า จากนั้นอุบาสกสุปิยะ จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วอาราธนาไปรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จไปสู่เรือน ของอุบาสกสุปิยะแล้ว ไม่เห็นอุบาสิกาสุปิยา จะถาม เมื่อทราบว่าความว่านางป่วย จึงรับสั่งให้พามาเฝ้า ทรงเห็นแผลใหญ่ที่ขาของนาง และด้วยอานุภาพของพระพุทธองค์ เนื้อขาที่หายไปนั้น ก็กลับเต็มดังเดิม จากนั้นเมื่อเสด็จกลับ จึงรับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุรูปใด ขอเนื้อต่ออุบาสิกาสุปิยา ภิกษุรูปนั้น ก็ได้ทูลรับต่อพระผู้มีพระภาคว่า ตนเองเป็นผู้ขอ และเขาได้นำมาถวาย และฉันแล้วโดยไม่ได้พิจารณา พระผู้มีพระภาคจึงทรงติเตียนว่าการกระทำดังนี้ ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชน ที่ยังไม่เลื่อมใส ครั้นแล้วทรงรับสั่งกับพระภิกษุทั้งหลาย เรื่องการฉันเนื้อสัตว์ดังนี้ ข้อหนึ่ง ห้ามฉันเนื้อมนุษย์ โดยเหตุแห่งอุบาสิกาสุปิยา มีศรัทธาเลื่อมใสภิกษุ ถึงแก่สละเนื้อของตนเอง นำไปต้มถวายแก่ภิกษุผู้อาพาธ จนตัวเองต้องเจ็บป่วย พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสก็มีอยู่ เขาสละเนื้อของเขาถวายก็ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันรูปใดฉัน ต้องอาบัติ ทุลละใจ อันหนึ่ง ภิกษุยังไม่ได้พิจารณา ไม่พึงฉันเนื้อ รูปใดฉัน ต้องอาบัติทุกกฎ ข้อสองห้ามฉันเนื้อช้าง ในสมัยนั้น ช้างหลวงล้มลงหลายเชือก และเมื่ออัตคัดอาหารประชาชน พากันบริโภคเนื้อช้าง และถวายแก่ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต เมื่อภิกษุฉันเนื้อช้าง ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียน โพลธนาว่า ช้างเป็นราชพาหนะ ถ้าพระเจ้าผู้อยู่หัวทรงทราบ ทรงไม่เลื่อมใสต่อภิกษุเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่จึงฉันเนื้อช้าง รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ ข้อสามห้ามฉันเนื้อม้า สมัยต่อมา ม้าหลวงตายมาก และเมื่ออัตคัดอาหาร ประชาชนพากันบริโภคเนื้อม้า และถวายแก่ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต เมื่อภิกษุฉันเนื้อม้า ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ม้าเป็นราชพาหนะ ถ้าพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบ คงไม่เลื่อมใสต่อภิกษุเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้าม แก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อม้า รูปใดฉัน ต้องอาบัติทุกกฎ ข้อสี่ ห้ามฉันเนื้อสุนัข สมัยต่อมาถึงคราวอัตคัดอาหาร ประชาชนก็พากันบริโภคเนื้อสุนัข และถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต เมื่อภิกษุทั้งหลายฉันเนื้อสุนัข ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียน โพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร จึงได้ฉันเนื้อสุนัขเล่า เพราะสุนัขเป็นสัตว์น่าเกลียดน่าชัง พระผู้มีพระภาค จึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อสุนัข รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ ข้อห้าห้ามฉันเนื้องู สมัยต่อมาถึงคราวอัตคัดอาหาร ประชาชนก็พากันบริโภคเนื้องู และถวายแก่พวกภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาต เมื่อภิกษุทั้งหลายฉันเนื้องู ประชาชนจึงเพ่งโทษติเตียน โพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร จึงได้ฉันเนื้องูเล่า เพราะงูเป็นสัตว์น่าเกลียดน่าชัง รวมทั้งพระยานาค เชื่อสุปัสสะก็เข้าไปทูลขอว่า อย่าฉันเนื้องู พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้องู รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ และข้อห้ามของการฉันเนื้อที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ มีเพิ่มเติมอีกดังนี้ ห้ามฉันเนื้อราชสีห์ ห้ามฉันเนื้อเสือโคร่ง ห้ามฉันเนื้อเสือเหลือง ห้ามฉันเนื้อหมี ห้ามฉันเนื้อเสือดาว และผลธัญพืชที่มีเมล็ด สำหรับผลธัญพืชที่มีเมล็ดนั้น ขออธิบายเพิ่มเติม เราไม่ควรถวายผลธัญพืชที่มีเมล็ด เพราะถือว่าเมล็ดนั้น ยังสามารถที่จะให้กำเนิดชีวิตได้อยู่ ถ้าจะถวาย ต้องเอาเมล็ดออกก่อน หรือหั่นเป็นชิ้น พร้อมทาน และต่อไปคือของหวานของมัน ดีต่อใจทำลายสุขภาพ ข้อนี้ไม่ได้ผิดธรรมวินัยแต่อย่างใด แต่เนื่องจากพระสงฆ์ไม่ได้ทำกิจกรรมที่ใช้พลังงานมากมาย ท่านทั้งหลายจึงไม่ควรถวาย แกงกะทิมันมัน เนื้อสัตว์ติดมัน น้ำหวานของทอด อันเป็นที่มาของโรคภัย ทั้งเบาหวานความดันไขมันในเลือด หมายถึงไม่รู้เป็นวัฒนธรรมหรืออย่างไร ที่ญาติโยมมักชอบถวายแกงกัน และเมื่อท่านผู้ฟังรู้อย่างนี้แล้ว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการทำบุญใส่บาตรพระของแต่ละบุคคล ในครั้งต่อๆไปนั้น เราทุกคนจะปฏิบัติกันได้อย่างถูกต้องถูกวิธี และจะได้รับบุญอันบริสุทธิ์กันทั่วหน้า